วันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกห้า บักกี้เครื่อง เอฟ ดี สามร้อย สภาพ เครื่องคือมีชิ้นส่วน เสื้อฝาเสื้อฝาอยู่ในนี้อยู่ในถัง รถถูกรื้อไว้ สี่ห้า เดือนแล้วไม่ได้ประกอบ สภาพก็ ปลุกผี สภาพปลุกผีนะ ต้อง เดี๋ยวต้องยกเครื่องลง ต้องเริ่มจากตัวเครื่องก่อน ตัวนี้เป็น เป็น เอฟ ดี สามร้อย รุ่นที่ไม่มีห้องเกียร์เป็นของตัวเองนะต้องไปใช้เกียร์ฝากฝั่งนู้น เกียร์ฝากเอาไว้ถอยหลัง สภาพรถคือจอด รื้อซ่อมแล้วแล้วซ่อมไม่จบแล้วก็รื้อทิ้งไว้สภาพก็เลยค่อนข้างที่จะ แย่นิดหน่อย อ่ายกเครื่องลงมาแล้วเป็นเครื่องตระกูล เอฟ ดี สามร้อย นะปีลึก ไม่มีเลขเครื่องนะ
Such an aspiration
เลขเครื่องไม่มีมาอยู่บนรถบักกี้
context.
เอ่อโจทย์นี้ก็ค่อนข้างยาก มาสภาพนี้มีอะไหล่มาให้อะไหล่ถูกถอดไว้ราวๆสักสี่ห้าเดือน
Dialogue with APEC
เอ่อให้ประกอบกับโดให้ประกอบกับเอาขึ้นรถ
work plan
แล้วเอ่อไวริ่งสายไฟใหม่
traditional
แล้วให้รถคันนี้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิม
next generation issues such as
เอ่อพอถอดทิ้งไว้
trade and environment.
โซ่ราวลิ้นก็ตายแล้วนะ ก็คงต้อง ต้อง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 ผ่าหรือดูทำความสะอาด รีโนเวทเครื่องใหม่ละ ตัวนี้ ดูเสื้อ
Model so that they may take full advantage
ลูก
of trade
ฝา ราวลิ้น เพลาเพลาลูกเบี้ยวเพลาลูกเบี้ยวก็ต้องเปลี่ยนนะ ขึ้นขอบหมดแล้ว อะไรก็ มีเท่าที่เห็น บักกี้ เอฟ ดี สามร้อย เครื่องแบบต้องใช้เกียร์ฝากนะ เกียร์ฝากเอาไว้ถอยหลังนะ พอเปิดเครื่องมาแล้วโอเคมีน้ำอยู่ข้างใน มีน้ำอยู่ในเครื่องแต่รู้มาจากเจ้าของรถว่ารถคันนี้ถูกรื้อแล้วก็ถูกจอดตากฝนไว้ ก็น่าจะเป็นน้ำฝนนะไม่น่าจะเป็นปั๊มน้ำชุดนี้เพราะดูจาก การที่มีน้ำอยู่ในเครื่องผสมน้ำมันที่กลายเป็นนมเนี่ย มันไม่น่าจะมาจากปั๊ม มันไม่น่าจะมาจากปั๊มตัวนี้ มันกองอยู่ข้างล่างทั้งหมดน่าจะเป็นน้ำฝนแต่ แค่ทำความสะอาดกาวฝาเนี่ยก็น่าจะ หลายชั่วโมงอยู่แล้ว กาวเยอะมากนะ มีแต่กาว สภาพเครื่องโดยรวมเมื่อกี้ลองหมุนเข้าเหวี่ยงเข้าเหวี่ยงหมุนได้เป็นปกติแต่เรื่องด้วยน้ำมันเข้าไปกองอยู่อย่างเงี้ย คงต้องผ่าเครื่องดูลูกปืนข้างข้อ สำคัญที่สุดคือลูกปืนข้างข้อ กลัวเดี๋ยวประกอบไปแล้วติดเครื่องลูกปืนดังก็เสีย เครื่องสามร้อยซีซีอยู่ใน buggy เป็นเกียร์ฝากนะ อันนี้ถอดเกียร์ฝากออกไปแล้วเพื่อจะทำเครื่อง rebuild เครื่องใหม่ คราวนี้พอถอดจานไฟออกมา รีรันหลังจานไฟนะเม็ดรีรันหลุดสามเม็ด หนึ่งสองสาม คือตัวนี้ รีรันหลุด นะ ก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะรีรันนะ คราวนี้เราก็มาดูว่า จุดสนิมที่ขึ้นนะ คือเครื่องตัวนี้เจ้าของรถบอกประวัติมาว่าจอดรื้อ รื้อรื้อ รื้อเสื้อฝาออก เพื่อจะทำเสื้อฝาเนี่ยแล้วก็ ไม่ได้ประกอบสี่ห้าเดือนน้ำก็เข้า คราวนี้ก็ดูคราบสนิม มีแต่คราบสนิมนะยังไงก็ต้องผ่าเครื่องออกมาเพื่อเปลี่ยนลูกปืนข้างข้อสองข้าง ไม่งั้นก็ไม่จบ โอเคเครื่องสามร้อยเกียร์ฝากอยู่ใน buggy นะวางอยู่ใน buggy คราวนี้พอรื้อแล้วรู้รู้สาเหตุแล้ว ว่า ทำไมเขาถึงต้อง ทำช่วงบนก็คือเสื้อกับฝานะ ลูกเบี้ยวอะไรที่สึก ขึ้นขอบทั้งหมดเนี่ยเกิดจาก เห็นสาเหตุแล้ว ตอนที่รื้อวันก่อนเนี่ย เขาตัดประเก็น อันนี้เป็นประเก็นตัดนะฝาครอบฝั่งขวาฝั่งจานไฟเนี่ยเคยถูกถอด service ที่บอกว่ามีกาวเยอะๆเนี่ยปรากฏว่าเขาตัดประเก็นแล้วมาอุด ตัดประเก็นประเก็นมาครอบตรงนี้ไว้ทั้งหมดเลยรูตรงนี้ คือรูน้ำมันที่มาจาก ออย ออยนะ มาจากปั๊มคือเรือนหลังปั๊มนะ ตัวเนี้ย มันจะคอยดูดน้ำมันจากฝั่ง รูนี้ รูนี้ถูกปิดนะ เอ่อตัดประเก็นแล้วไปปิดปิดสนิทเลย ข้างในเนี้ย จะเป็นกอง กองน้ำมันเครื่องก็คืออยู่ฝั่งนี้นะ เนี่ยเวลาเปลี่ยนกองข้างในก็จะเป็นกองน้ำมันเครื่อง ส่วนไอ้รูเนี้ยมันจะถูกประกบเข้าไป พอประกบเข้าไปเนี่ย น้ำมันพอผ่านกองเข้ามาแล้วเนี่ยจะถูกดูด จากปั๊มตัวนี้ นะ เพื่อขึ้นไปไหลเวียนในระบบฝาสูบ คราวนี้รู้แล้ว ความเสียหาย เอ่อดีก็ก็ยังดีนะที่ ที่ไม่มีอะไรละลายติดกัน แต่เกิดจากน้ำมันเครื่องเนี่ยหมุนเวียน ไม่ได้ เนื่องจากเขาตัดประเก็นแล้วไปปิดรูน้ำมันที่เป็นรูน้ำมันหมุนเวียนนะนะ เอ่อส่วนแข้งนี่ก็ยังสวยอยู่หมายถึงรูน็อต ภายในอะไรก็ยังสวยอยู่เดี๋ยวล้างสะอาดเปลี่ยน ข้างข้อเปลี่ยนลูกปืนข้างข้อเปลี่ยนซีลต่างๆล้างให้สะอาดประกอบก็ ก็น่าจะกลับมาเหมือนเดิมได้เครื่องบักกี้สามร้อยนะเกียร์ฝากไม่มีเลขเครื่อง เขาเหวี่ยงกลับมาแล้วส่งเขาเหวี่ยงไปทำมาใหม่นะแล้วก็อัดลูกปืนใหม่ สองข้าง ลูกปืนข้างข้อเปลี่ยนใหม่สองข้าง เอ่อนี่คือลูกปืนเก่าที่เอาออก รีรันเตรียมไว้แล้วฝา เตรียมไว้แล้ว นะเสื้อลูกเตรียมไว้แล้ว ก็เหลือขั้นตอนการประกอบ เอ่อการประกอบ ต้องไล่ ประกอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะก็จะช้าหน่อยเพราะว่า ต้องล้างอีกอย่างน้อยสองรอบแล้วก็ประกอบเสร็จ หมุนเครื่องได้ติดเครื่องก็น่าจะใช้เวลาอีกสัก สามวันนะ เออจริงๆแล้วมันประกอบแค่วันเดียวแหละแต่สามวันคือบางครั้งประกอบไปแล้วเกิดมีบางอย่างที่ เออไม่เข้าที่เข้าทางของมันอาจจะต้องพึ่งลงกลึงอีกครั้งหนึ่ง บักกี้เครื่องบักกี้สามร้อย แบบเกียร์ฝากนะ เอ่อประกอบ ประกอบแข้งกลางเสร็จแล้วใส่ข้อเสร็จแล้วคราวนี้ก็ไล่เก็บงานนะงาน งานปั๊มน้ำถอดออกมาเพราะมันผุ ข้างในผุหมดแล้วเดี๋ยวต้องรื้อปั๊มออกมาดูเปลี่ยนซีลด้วยนะ อืม ก็จะใช้เวลาหน่อย ติดเครื่องตัวนี้ก่อนยกขึ้นรถนะ เอ่อกะเกณฑ์ไว้ว่าวันเสาร์นี้จะได้ติดเครื่อง ยกขึ้นรถอีกไวริ่งสายไฟบนรถอีก ก็น่าจะอาทิตย์หน้าปลายปลายอาทิตย์ก็น่าจะเสร็จน่าจะเอารถมาพารถกลับไปใช้งานได้นะ คราวนี้ดูปั๊มน้ำเครื่องสามร้อยของบักกี้ไม่มีหมายเลขนะเป็นเครื่องเกียร์ฝาก เออผุผุเยอะเลยนะ มีแต่ตะกัน เออซีลตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำความสะอาดก่อนเพราะมีแต่ตะกันหมดเลยนะ กว่าจะออกได้ เพราะเดี๋ยวประกอบเครื่องใหม่อะไรใหม่หมดแล้วแล้วปั๊มน้ำรั่วเนี่ยนะน้ำเข้าเครื่องพังอีกก็ไม่ได้นะเสียเงินแล้วมันก็ต้องเอาให้มันจบนะ กลัวจริงๆเลย ดูแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ดูก่อนว่าจะจะจะเอายังไงกับมัน เครื่องบักกี้สามร้อย
Cooperation in
ไม่มีเลขเครื่องแบบเกียร์ฝากนะ
Asia Pacific region.
คราวนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยจะติดเครื่องยังไม่เอาน้ำเข้า
Trading
ติดปุ๊บดับปั๊บนะแค่ลองดูก่อนนะ
and private sectors in driving F D
โอเคเครื่องติดนะเครื่องติดละ ตอนนี้ยังไม่อยากให้มันติดนานนะเดี๋ยว ยังไม่รันระบบน้ำเข้า อ่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันเสาร์เดี๋ยวจะเอาระบบน้ำเข้าแล้วเดี๋ยวจะติดเครื่องยาวสัก เอ่อยี่สิบสามสิบนาทีนะ อ่ะเครื่องสามร้อยบนบักกี้นะไม่มีหมายเลขเครื่องเป็นเกียร์ฝากนะ สรุปต้องรื้อฝาขึ้นมาทำใหม่นะ เอออ่า คิดว่าตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรื้อออกมาคงจะต้องตีบ่าวาล์วใหม่ต้องใช้เวลาอีก ต้องพึ่งโรงกลึงเพราะว่า เออตอนแรกคิดว่าใช้ได้อะนะ แต่ที่สุดแล้วเปลี่ยนวาล์วใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่แล้วบ่าวาล์วเดิม ติดเครื่องแล้ว วาล์วรั่ว วาล์วรั่ว ก็เลยต้องเอาออก หรือหรืออีกรอบ หรือเฉพาะฝานะเดี๋ยวยกฝาออกแล้วก็ ทำบ่าวาล์วใหม่ ใช้เวลาอีกนิดนึงแต่น่าจะเสร็จ น่าจะ เอ่อวัน วันจันทร์หรือวันอังคารน่าจะยกเครื่องขึ้นรถได้ เครื่องสามร้อย บนบักกี้ไม่มีหมายเลขเครื่องเป็นเกียร์ฝากนะเกียร์ถอยหลังเป็นเกียร์ฝากประกอบเสร็จติดเครื่อง <coughs> ค่อนข้างจะเสถียรและ เดี๋ยวจะติดเครื่องไป สัก เกือบเกือบอ่ะตีไปสักครึ่งชั่วโมงนะจะแช่อยู่อย่างเงี้ยนะจะดูระบบน้ำตอนนี้ระบบน้ำเข้าไปแล้ว ระบบน้ำเข้าไปแล้ว เดี๋ยวจะดูว่ามีอะไรรั่วซึมหยดก่อน จะยกขึ้นหรือหรือเปล่าถ้ามีก็เดี๋ยวก็จะจะแก้ไขก่อนจะยกขึ้น สามร้อยซีซีบนบักกี้นะ <coughs> น้ำปกติ ไหลเวียน ไม่มีดันไม่มีพ่นโอเค ไม่มีน้ำมันรั่วไม่มีน้ำรั่ว เครื่องเดินนิ่งดี เดี๋ยวคืนนี้จะยกขึ้น เก็บงาน แล้วก็เก็บสายไฟ บนรถ ตอนนี้ก็ สักยี่สิบนาทีที่ผ่านมาก็ติดเครื่องแช่ไว้ ก็โอเคนะ บักกี้สามร้อยนะเมื่อกี้ลื้อ ลื้อมาถึงหัวเมนนะนะ เนี่ย มามาสิบสองแม่มาสิบสองสีนะ เมนหลักเนี่ยเมนกลางรถเนี่ย ขึ้นมาข้างบนแม่งเหลืออยู่สามสี ก็ทิ้งอ่ะทิ้งหมดเลยนะทั้งกองนี้ด้วยเนี่ยทั้งทั้งตรงนี้ทั้งเมนหลัก ก็คงใช้ไม่ได้หมดเลยนะ นั่นก็ตัดต่ออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยนะอันนี้รื้อเพื่ออยากจะดูนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้ก็โอเคเข้าใจแล้วล่ะคือคันนี้ แม่งตัดต่อสายไฟหัวท้ายแม่งเหลืออยู่แค่อย่างละสามสีก็ คือมัน รถ รถเนี่ยมันมันก็ไป ไปหลายช่างบางทีก็ต้อง service เปลี่ยน เออเขาเรียกไล่ไฟบางทีเกิดระบบไฟมีปัญหาไล่หัวท้าย ถ้าหัวสีท้ายสีกลางสีแม่งก็ไล่กันไม่เจอนะ เออมันก็จะเป็นอย่างนี้ล่ะ จริงๆแล้วมันก็ต้องทั้งเมนเลยหัวสีอะไรมาสิบสองเส้น สิบสองสีหัวสี อะไรไปท้ายถึงท้ายนู่นมันก็ต้องเป็นสีนั้นเพราะสีสายไฟมันก็จะจำกัด หน้าที่ของมันอยู่นะ คือถ้าเกิดว่าเราเห็นสีสายไฟแล้ว มันเป็นไปตาม standard ของมันเนี่ยเอ่อเรื่อง service มันก็จะง่ายขึ้น แค่นั้นเองเนี่ยพอหัวเนี่ยเนี่ยท้ายแม่งมีอยู่สามสีหัวมีอยู่สามสีเนี่ยแล้วกลางมีอยู่สิบสองสี service ยากมากก็ตัดทิ้งหมดแค่ อุปกรณ์ ไม้พวกนี้ ก็ ใช้ไม่ได้หมดเลยนะ ยกถอดทิ้งหมดอ่ะนะ อ๋ออ๋อแจ้งลูกค้าด้วยนะถอดทิ้งหมดเลยนะ เดี๋ยวจะดูว่าสวิตช์พวกนี้พอใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยเนี่ย ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะ สวิตช์กุญแจนี่ก็ใช้ไม่ได้หรอกเนี่ยนะ คือเอาเอาเป็นว่าทิ้งอะเหลือแต่พลาสติกตัวนี้ไว้ใช้อะนะ แต่ไอตัวนี้ก็จะจะไม่แกะออกหรอกเดี๋ยวมันจะเป็นรูโบนะไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะ เอาเป็นว่ารถคันนี้ก็จะสตาร์ทติดมีแต่มีสัญญาณไฟเลี้ยวมีไฟหน้า ครบนะแต่ไอพวกไม้พวกนี้แล้วผมทำสายไฟให้เรียบร้อย wiring ใหม่ทั้ง main ทั้งหมดทั้งคันเนี่ย ไปตัดต่อของผมแม้แต่รอยเดียวถ้า ให้ผมแบบว่าหมายถึงว่าตัดต่อสายไฟ main ที่ผม wiring ใหม่เนี่ยแม้แต่รอยเดียวเนี่ยก็คือหมดประกันทุกอย่างนะอันนี้ผมก็ต้องแจ้งไว้ออแจ้งลูกค้าด้วยนะเพราะสายไฟ main ผมทำด้วยความตั้งใจและยากลำบากมากไปตัดต่อช็อต buggy สามร้อยนะ wiring สายไฟเสร็จแล้วเหลือแค่เก็บตอนนี้กำลังลองเครื่องอยู่ ลองระบบไฟ เดี๋ยวจะเก็บไฟเลี้ยวหลังไฟเลี้ยวหน้า ไฟหน้าตอนนี้แต่ก็ดังแล้วนะ เอ่อไฟเลี้ยวติดตั้งใช้ปุ่มนี้ติดตั้งนี่เลี้ยวซ้ายนี่เลี้ยวขวาอันนี้แต่อันเดิม อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดไฟหน้านะตอนนี้ยังไม่ได้เข้าระบบไฟหน้าเหลือ เหลือจาก ไฟ ไฟเมนเนี่ยเข้ามาเข้าไฟหน้า ตอนนี้ก็ลองเครื่องยนต์ เสียงก็โอเคนะ เดี๋ยวต้องลองขับไอเสียงกัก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 นั่นคือเสียงเม็ดนะ เสียงเม็ดฝั่ง ซี วี ที กัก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  พอสายพานกลางเม็ด พอเม็ดมันแตะขึ้นขอบแล้วมันก็จะเงียบไป เดี๋ยวจะดูก่อนว่าจะใส่กองยังไงนะ เรียบร้อยนะ ดีก็มันพังตรงเนี้ยนะปั๊มน้ำแตกเรียบร้อยแล้ว เร่งเครื่องร้อน ตับ น้ำมันเข้าไปอยู่ในเครื่องอีกอีกแล้วเดี๋ยวต้องยกลงทำใหม่ ทำใหม่นะทำปั๊มน้ำนะคราวนี้เหลือแค่ปั๊มน้ำ เออก็คราวนี้เดี๋ยวต้องดูต้อง อะไร เรื่องอะไรอะละนะต้องดูเรื่องอะไรว่าเดี๋ยวต้องหา หาปั๊ม ตัวนี้ก่อน กระจุยเลยนะมันโบโบออก นู่น สองสามเมตรนั่น ฮะเรียบร้อยไปแล้วเครื่องร้อนเร่งเครื่องจนเครื่องร้อน เรียบร้อยเลย สภาพ หรือทำไมขอเวลาหน่อย เครื่องสามร้อยเกียร์ฝาก วางอยู่ใน buggy นะประกอบเสร็จแล้วขึ้นเครื่องเสร็จเรียบร้อยเอาเครื่องขึ้นรถเสร็จเรียบร้อย ลองติดเครื่องทุกอย่างสมบูรณ์ดีในที่สุดแล้ว น้ำเข้าเครื่องนะ เออ ปั๊มน้ำ หรือไม่ก็ตีนเสื้อ เอ่อช่องน้ำน้ำวนนะนะ ไม่ปั๊มน้ำก็ตีนเสื้อ คราวนี้เดี๋ยวจะลื้อดู อีกทีหนึ่ง เอ่อพอตอนแรกที่ติดเครื่องน้ำไม่รั่วพอร้อนแล้วเนี่ยรั่ว พอยกขึ้นรถแล้วรั่ว น้ำเข้าไปในห้อง ห้องน้ำมันเครื่องห้องเขาเหวี่ยงทั้งหมดเลยนะข้างบนนี้ สูบฉีด ขึ้นมาก็คือ น้ำทั้งนั้น แต่ที่สังเกตได้ว่า เอ่อไม่น่ามีปัญหาอะไรหนักเพราะว่าห้องเผาไหม้ไม่มีคราบน้ำอยู่นะหัวลูกสูบ ก็ไม่มีคราบน้ำ ดูแล้วหัวลูกสูบก็ไม่มีคราบน้ำนะ ก็ถือว่า เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ไข แก้ไขหาจุดรั่วก่อนว่ามันรั่วตรงไหนอาจ ว่าเพ่งเลงไว้นะเพราะซีลปั๊มเป็นซีลเทียบนะ ถ้าเกิดเป็นซีลปั๊มจริงๆต้องสั่งเนี่ยก็คงต้องรอหน่อยนะ สามร้อย buggy เกียร์ฝากนะเครื่องสามร้อยวาง buggy เกียร์ฝาก ก่อนหน้านี้คือถอดออกมารื้อออกมาทำความสะอาดภายนอกคือไม่อยากแตะแตะข้างในอะนะ อย่างแกนตัวเนี้ย ไม่ต้องไปหาอะไรเลยเดี๋ยวคงจะต้อง ต้องทำใหม่ เดี๋ยวต้องทำใหม่ต้องขัดเนี่ยผิวแกนเนี่ยที่ที่ขูดคูดกับซีลเนี่ยซีลตัวนี้ ซีลตัวนี้จะอยู่ซีลชั้นใน นะ ซีลชั้นใน ตัวนี้ซีลเทียบนะ ตัวนี้ ซีลชั้นในที่ไม่ได้รื้อออกมาเนี่ยตอนนี้แม่งต้องรื้อ เพราะว่ามันรั่วมันรั่วแล้วความประมาทของ ผมเองอะแหละ ไม่อยากรื้อแกรื้อกลัวแม่งเป็นตามดเนี่ยกลัวมากเลยกลัวเป็นตามด แล้วไอ้แกนนี่ก็เป็นตามดเดี๋ยวต้องทำแกนใหม่ไม่งั้นก็รั่วอีกขอเวลาหน่อยแล้วกันนะ เออทำทำชุดเนี้ยผมว่า เออวันทำวันสองวันน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปหาซีลก่อนนะ แต่จะให้พยายามให้เสร็จให้เร็วเพราะรถมาอยู่ที่ผมนานละ เครื่องสามร้อย วาง buggy เกียร์ฝาก ซีลปั๊มน้ำ แกนปั๊มน้ำ อ่าแต่งแกนละ ทำความสะอาด เบ้าในละ อยากจะทำความสะอาดให้ได้มากกว่านี้นะ ในนี้ใช้ขัดแล้วนะใช้ใช้ทองเหลืองขัดเอา นะ ถ้าเกิดมากกว่านี้กลัวกลัวเดี๋ยวจะตามมดจะ ขึ้น ก็ทำทำทำให้สะอาดที่สุด เครื่องสามร้อยบน buggy ไม่มีหมายเลขเครื่องนะ หรือฝาข้างนี้ทำซีลปั๊มน้ำใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันเสาร์จะยกขึ้นอีกอีกรอบหนึ่งคิดว่าไม่น่ามีปัญหาแล้วนะ คือโคตรโคตรพยายามเลยนะพยายามให้แม่งเนียนแต่จำไว้แล้วกันว่า ไอ้เครื่องตัวนี้ต่อไปถ้าถ้าปั๊มน้ำมีปัญหาเนี่ยให้ใช้ซีลซีลตัวนอกเนี่ยให้ใช้ของคลิกนะคลิก เอ่อ Honda Click เนี่ยของบ้านเราเนี่ยเพราะเป็นซีลวงนอกสามสิบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยกเครื่องขึ้นติดเครื่องไอ้ไอ้ wiring สายไฟบนรถเนี่ยเอ่อแล้วเสร็จแล้วนะเหลือแต่แค่เก็บคราวนี้ไอ้ปั๊มน้ำแม่งแตกก่อนก็เลยยกต้องยกลงมาทำใหม่ เครื่องสามร้อยบน buggy นะ โอ้สบายใจแล้ววันนี้ เพราะว่าทำปั๊มน้ำจบแล้ว เออเปลี่ยนซีลปั๊มน้ำอีกชุดหนึ่ง ซีลเก่าก็จุย หมายถึงซีลที่เปลี่ยนไปใหม่อะนะ เออแม่งกระจุยไปละก็เลยเปลี่ยนแม่งอีกตัว ตอนนี้ ปั๊มน้ำโอเค แล้วนะเปิดฝาหม้อน้ำดูแล้วน้ำเวียนปกตินะ ไม่มีจุดรั่วซึมแล้ว พรุ่งนี้วันอาทิตย์จะจบงานนะค่อนข้างที่จะ ดีใจนะที่จะได้กลับบ้านไป ไปใช้ ไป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 ได้ขับอะนะแต่ก็ต้องดูแลมันหน่อยอะนะเจ้าของรถต้องดูแลมันหน่อยเพราะว่าเครื่องมันแก่ปีแล้วก็พยายามทำให้มัน ได้มากที่สุดอะนะ